สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยาดาศักดิ์ลงชัย วันนี้จะมารายงานสภาพอากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ประจำวันพุธที่ 24 เมษายน พศ 2567 ตอนบ่ายค่ะ การพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 24 เมษายน พศ 2567 นะคะ อากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่ง โดยส่วนมากนะคะจะเกิดบริเวณจังหวัดนครราชสีมา มีลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 39-42 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-30 องศาเซลเซียส การพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้า ช่วงวันที่ 24-25 เมษายน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่ง มีลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 40-42 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 27-30 องศาเซลเซียส ช่วงวันที่ 26-30 เมษายน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง มีลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 39-40 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียส วันนี้ขอจบการรายงานสภาพอากาศเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน